สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับวิธีการใช้งาน Line Official Account วันนี้เรามาแนะนำวิธีการสร้างแบบสอบถามสำหรับการถามเพื่อนสมาชิกของเราใน Line นะคะ ในส่วนของการสร้างแบบสอบถามนะคะ กรณีเราอยากจะสอบถามอะไรกับเพื่อนสมาชิกของเราที่อยู่ใน Line@ ก็สามารถสร้างได้นะคะ สร้างยังไง เมื่อเราล็อกอินเข้าไปในระบบแล้ว ก็ไปที่เมนูหน้าหลักนะคะ มันจะมีอยู่เมนูหนึ่งที่เขียนว่าแบบสอบถาม เราก็เข้าไปตรงนั้นเลย คลิกเข้าไปตรงแบบสอบถาม มันก็จะมีให้สร้างใหม่นะคะ แล้วก็คลิกไปที่สร้างใหม่ สร้างใหม่แล้วทำอะไรได้บ้าง ก็พิมพ์ชื่อแบบสอบถามไปว่าเราจะถามเรื่องอะไร ช่วงเวลา ที่เราจะเปิดให้เขาตอบแบบสอบถามของเรานะคะ เป็นช่วงเวลาไหนได้บ้าง ก็คือจะเอาจะกี่วันจะกี่ชั่วโมงกี่นาที อันนี้ก็แล้วแต่ก็เลือกเอาว่าเราจะช่วงไหนนะคะเราจะเก็บข้อมูลกี่วันใส่เข้าไป รูปหลักนะคะ เป็นรูปที่อยู่ข้างหน้าแบบสอบถามเลย เราจะใช้รูปไหน ก็ค้นหาเอามาใส่คำอธิบายเกี่ยวกับแบบสอบถามนะคะ เราจะถามว่าอะไร เป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับอะไร อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ใส่คำอธิบายไปนิดนึง บังคับให้ใส่นะคะ ก็ใส่เข้าไป ขณะที่เราพิมพ์เข้าไปตัวอย่างมันก็จะอัปเดตให้เราอัตโนมัตินะคะ ว่าไอ้ที่เราพิมพ์ไปหน้าตาหน้าแรกหน้าที่2หน้าที่3มันเป็นยังไง ก็สามารถดูได้ที่ตรงเมนูด้านขวานะคะ มันก็จะมีให้ แบบสอบถาม ถามถึงใครเพื่อนเท่านั้นไอคอน หน้าแบบสอบถาม จะเปลี่ยนไหมหรือไม่เปลี่ยนนะคะ รูปภาพหน้าแรกไอคอนหน้าแบบสอบถามนะคะ มันก็จะมีให้เลือกอยู่แค่6อัน แล้วแต่เรานะคะ มันบังคับให้เลือกเราไม่สามารถเพิ่มอื่นได้ ยกเว้นถ้าเป็นรูปก็สามารถทำได้นะคะ รูปหน้าปกใส่เข้าไป จะให้แสดงข้อมูล ของเจ้าของแบบสอบถามไหม ถ้าจะให้แสดงก็ใส่ ถ้าไม่ให้แสดงก็ แล้วแต่นะคะ ก็ปิดไปก็ได้ ขอยินยอมก็เหมือนกันนะคะ ของขวัญสำหรับผู้ตอบแบบสอบถามมีหรือเปล่า ถ้ามีก็เลือกไป ถ้าไม่มีก็ใส่ข้อความขอบคุณ มีมันสามารถเลือกได้อย่างเดียวคือทำเป็นคูปองนะคะ ถ้าไม่มีแล้วก็กด next ไปเลย ต่อไป มาตั้งคำถามกันนะคะ คำถามตั้งอะไรบ้าง ก็เพศ ถ้าคำถามทั่วไปมันจะมีให้ตั้งเรื่องเพศ อายุกับพื้นที่นะคะ ข้อคำถามตรงนี้ช้อยที่จะให้เลือก ก็ให้พิมพ์เป็นทีละบรรทัดไป 1 ช้อยต่อ 1 บรรทัดนะคะ ก็พิมพ์ไป ชายหญิงเพศทางเลือกหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลือกได้ อายุจะใส่เป็นตัวเลขเป็นค่าเป็น generation หรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้แล้วแต่เรากำหนด แต่ทุกข้อคำถามก็จะต้อง enter เพื่อตั้งข้อใหม่ จะ slash ไม่ได้นะคะ ถ้า slash มันจะ เป็นข้อความเดียวกัน เสร็จแล้วมาในส่วนของแบบ ตัวคำถามนะคะคำถามมีให้2รูปแบบ คือแบบเลือกข้อเดียว เลือกคำตอบข้อเดียวกับเลือกคำตอบได้หลายข้อนะคะ เราก็เลือกเอาว่าเราต้องการคำถามแบบไหน เสร็จแล้วเราก็พิมพ์คำถามไป ทุกคำถามและทุกคำตอบสามารถอัปโหลดรูปได้นะคะ เป็นรูปประกอบได้ ตัวเลือกเพิ่มได้นะคะ คลิกตรงเพิ่มตัวเลือก คำถามก็คลิกตรง เพิ่มคำถามก็ใส่เข้าไป มีข้อคำถามอะไรยังไงบ้าง เพิ่มตัวเลือกได้ เพิ่มคำถามได้ เสร็จแล้วก็กดบันทึกได้นะคะ อ้าว ข้อมูลไม่ครบ เรายังไม่ได้ใส่ข้อความขอบคุณ ก็ พิมพ์ไปนิดนึง ขอบพระคุณที่ให้ความร่วมมือในการตอบแบบสอบถามครั้งนี้นะคะ อะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วกดต่อไปใหม่ โอเค คำถามครบ อะไรครบ กดบันทึก มันก็จะได้กลับมาที่หน้าเปิดนะคะ มีชื่อแบบสอบถามพร้อมใช้งานแล้ว แต่แบบสอบถามที่สร้างนี้ก็จะยังไม่ได้ใช้งานอะไรนะคะ เพราะเรายังไม่ได้ส่งไปให้ใครตอบ ถ้าอยากแก้ไขก็ยังแก้ไขได้ จะดูตัวอย่างก็ได้ว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือหน้าแรก ถ้ายอมรับเสร็จเราก็มีตัวเลือกเมื่อกี้เราทำอะไรไปบ้าง ก็เลือกเลือกเลือก หน้าตามันจะประมาณนี้ แต่แบบสอบถามนี้จะยังไม่ถูกส่งไป ถึงปลายทางนะคะ จนกว่าเราจะส่งอย่างไร ให้ไปที่ Broadcast นะคะ สร้างใหม่ สร้างอะไรก็สร้างข้อความที่จะส่งแบบสอบถาม มันจะมีตัวให้คลิกนะคะ คลิกแบบสอบถาม เลือกแบบสอบถามที่เราสร้างไว้ กดเลือกไป พอเลือกเสร็จ เราอยากจะเพิ่มข้อความ เราก็เพิ่มไปอีกข้อความหนึ่งว่าขอความร่วมมือในการตอบแบบสอบถามหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ระบุเวลาที่จะบอร์ดแคสต์ไป เสร็จแล้วก็ส่ง เพียงเท่านี้แบบสอบถามของเราก็จะถูกส่งไป ยังเพื่อนของเราทั้งหมดได้นะคะ